ใครกำลังมองหาแล็ปท็อปที่ทรงคุณภาพที่สุด แล็ปท็อปที่พร้อมทำงานให้คุณได้ทุกรูปแบบ ทั้งงานเอกสารเบาๆ ไปจนถึงงานกราฟิกหนักๆ กับ Microsoft Surface Book สาม ก่อนไปดูฝากกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับพบกับรายการร้อยล้านวิวครับรายการที่เราจะพรีวิวสินค้าจากร้าน BaNANA ทุกชิ้นนะครับไม่ว่าจะมีกี่ร้อยกี่ล้านชิ้น ผมก็จะพรีวิวกันให้ดูกับนาย Maxi เอ ที Guru ครับสำหรับคลิปนี้ครับเราก็อยู่กับเจ้านี่ครับ Microsoft Surface Book สาม ครับแล็ปท็อปลูกผสมที่จะทำให้การทำงานของคุณเป็นเรื่องง่ายๆครับไล่มาตั้งแต่งานเอกสารงานออกแบบกราฟิกครับหรืองานตัดต่อหนักๆก็สบายครับเพราะว่าเจ้า Book สาม ตัวนี้นะครับใช้ ซี พี ยู สุดแรงจากค่าย Intel ครับแถมยังมีการ์ดจอสุดแรงจากค่าย NVIDIA GeForce อีกด้วยครับก่อนจะไปเข้าสเปคครับเรามาดูการออกแบบตัวเครื่องกันสักหน่อยนะครับว่าจะออกแบบมาได้น่าใช้งานมากน้อยแค่ไหนครับ Surface Book สาม นะครับออกแบบมาได้หรูสมกับเป็นตระกูล Surface จริงๆครับวัสดุใช้เป็นแมกนีเซียมครับสีเทาดูหรูมากๆนะครับหน้าจอ หกสิบ เฮิร์ตซ์ มีทั้ง สิบสาม นิ้วที่ความละเอียด สามพันคูณสองพัน และ สิบห้า นิ้ว สามพันสองร้อยสี่สิบคูณสองพันหนึ่งร้อยหกสิบ โดยรองรับ โฟร์ เค ทั้ง สอง รุ่นครับส่วนคีย์บอร์ดนะครับออกแบบมาให้ใช้งานง่ายมีขนาดใหญ่และที่สำคัญการพิมพ์เนี่ยขอบอกว่าเบามากๆครับ Surface Book สาม ครับให้กล้องมา สอง ตัวนั่นก็คือกล้องหน้าความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล และกล้องหลังความละเอียด แปด ล้านพิกเซล มาพร้อมกับระบบ Auto Focus สามารถถ่ายวิดีโอความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี ได้ด้วย มาดูกันที่ตัวไมโครโฟนเป็นแบบ Studio Mic รับฟังเสียงระยะไกลได้ดี ดังนั้นการประชุมแบบ conference เนี่ยใช้งานได้ไม่มีปัญหาแน่นอน ส่วนตัวลำโพงที่อยู่ สอง ด้านนี้นะครับเป็นลำโพงคู่ครับระบบสตูดิโอเสียงแบบ Dolby Atmos ส่วนพอร์ตเชื่อมต่อก็ต้องบอกว่าให้กันมาครบๆทางด้านนี้เราจะเห็นว่ามีพอร์ต ยู เอส บี Type A อยู่ สอง พอร์ตรวมถึงพอร์ต เอส ดี card ถัดมาฝั่งนี้ก็จะเป็นพอร์ต ยู เอส บี ซี อีกหนึ่งพอร์ต ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นที่ชาร์จแบต ด้านน้ำหนักก็ไม่หนักมาก สามารถจะพกไปทำงานที่ไหนได้ง่ายๆ เพราะว่ามีน้ำหนักเริ่มต้นอยู่แค่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสี่ กรัมเท่านั้นครับทีนี้รวมคีย์บอร์ดแล้วนะครับ ทีนี้แหละครับมาดูความพิเศษในการออกแบบกันครับ อย่างที่บอกว่ามันออกแบบมาให้ทำงานได้ทุกรูปแบบจริงๆ เริ่มแบบแรกครับ หากเราจะทำงานเอกสารพิมพ์งานตอบอีเมลหรือตัดต่อวิดีโอ ก็ให้ทำงานอยู่ในรูปทรงแล็ปท็อปปกติแบบที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้ครับ แต่เมื่อไหร่ที่เราอยากจะพักผ่อนจากการทำงาน ก็สามารถดึงจอออกมาได้ กลายเป็นโหมดแท็บเล็ตเอามาดูหนังดู YouTube กันไป หากเราขี้เกียจถือครับก็เสียบกลับไปด้านหลัง แล้วตั้งดูแบบนี้ก็ได้ หรือจะพับจนสุดแล้วไว้ใช้งานออกแบบวาดรูปก็ได้เช่นกัน เรียกได้ว่าสะดวกสบายจริงๆ และเห็นว่ามันพับได้ขนาดนี้ หลายคนอาจสงสัยว่ามันจะรองรับแรงกดจากการวาดรูปได้ไหม ถ้าถอดเข้าถอดออกบ่อยๆเนี่ยจะพังหรือเปล่า ไม่ต้องกลัวครับ Surface Book สาม ตัวนี้มาพร้อมกับบานพับไร้ช่องว่าง ไม่ว่าจะถอดจะพลิกจะพับก็ทำงานและรับแรงกดจากปากกาได้แบบสบายๆ ดูภายนอกกันไปแล้วครับ เรามาดูสเปคภายในกันบ้างดีกว่า อย่างที่เราบอกว่าตัว Surface Book สาม ตัวนี้เนี่ยทำงานตั้งแต่งานเบาๆไปถึงงานหนักๆได้สบาย ดังนั้นเนี่ยสเปคต้องแรงใช้ได้ มาดูที่ ซี พี ยู กันก่อนตัว Microsoft Surface Book สาม ตัวนี้นะครับให้ขุมพลังความแรงจาก Intel Generation ที่ สิบ ซึ่งจะไล่ไปเลยตั้งแต่ตัว ไอ ห้า จนถึง ไอ เจ็ด ครับแบบ Quad Core ครับ ซี พี ยู แรงๆ ก็ต้องคู่กับการ์ดจอเทพๆ ซึ่งก็ต้องบอกว่า Microsoft Surface Book สาม เนี่ยมีการ์ดจอให้เราเลือกหลากหลายรุ่นเลยทีเดียว เริ่มมาตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นใช้เป็นการ์ดจอ on board จาก Intel Iris Plus Graphics รุ่นถัดมาครับ รุ่นนี้ใช้เป็นการ์ดจอแยกเป็น NVIDIA GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ Max-Q Design จี ดี ดี อาร์ ห้า สี่ กิกะไบต์ รุ่นถัดไปก็แรงขึ้นไปอีก คราวนี้ใช้ NVIDIA GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกหกศูนย์ Ti Max-Q Design จี ดี ดี อาร์ หก หก กิกะไบต์ แล้วมาดูกันที่ตัวท็อปบ้างตัวแรงสุดตัวนี้ใช้การ์ดจอเป็น NVIDIA Quadro อาร์ ที เอ็กซ์ สามพัน Max-Q Design จี ดี ดี อาร์ หก หก กิกะไบต์เลยครับ และทุกตัวตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นจนถึงรุ่นท็อปเนี่ยมาพร้อมกับ Windows สิบ Pro ของแท้มาให้ฟรีๆ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับรูปแบบการทำงานของคุณแล้วล่ะครับว่าต้องการความแรงระดับไหนครับ หากเราแค่ทำงานเอกสารพิมพ์งานทั่วไปดูหนังดูซีรีส์บ้างวาดรูปเล่นนิดหน่อย เราก็อาจจะเลือกตัวที่เป็นตัวเริ่มต้น สิบสาม นิ้วที่ใช้ ซี พี ยู Intel Core ไอ ห้า ก็น่าจะเหมาะสมกับการใช้งาน แต่ถ้าหากคุณอยากจะจัดหนักเรียกได้ว่าทำงานหนักๆทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อวิดีโอความละเอียดสูงๆ การออกแบบกราฟิกออกแบบ ทรี ดี ผมก็แนะนำว่าเอาเป็นตัวท็อปดีกว่าตัวหน้าจอ สิบห้า นิ้ว ที่ใช้ ซี พี ยู Core ไอ เจ็ด Generation ที่ สิบ ของ Intel รวมถึงการ์ดจอเนี่ยก็เป็น NVIDIA Quadro อาร์ ที เอ็กซ์ สามพัน ซึ่งก็จะครอบคลุมการทำงานหนักๆที่ผมพูดมาเมื่อกี้ทั้งหมด เพราะว่าตัว Microsoft Surface Book สาม ครับรองรับการใช้งานซอฟต์แวร์อย่าง Autodesk AutoCAD Dassault SolidWorks และ Adobe Creative Cloud หรือจะแก้โค้ดใน Microsoft Visual Studio ก็ทำได้เช่นกันอ๋อแล้วผมลืมบอกไปครับตัวนี้เนี่ยใช้ Wi-Fi หก เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย อย่างที่บอกครับว่าใครใช้งานแบบไหนเนี่ยก็สามารถจะเลือกได้ตามวัตถุประสงค์การใช้งาน ต่อมาครับเราพูดกันถึงเรื่องราคาครับว่าตัว Microsoft Surface Book สาม แล็ปท็อปอเนกประสงค์ตัวนี้เนี่ยราคาเริ่มต้นมันอยู่ที่เท่าไหร่ ราคาของ Microsoft Surface Book สาม ตัวเริ่มต้นเนี่ยราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท จนไปจบที่ตัวแรงสุดราคา หนึ่งแสนห้าพันเก้าร้อย บาท ซึ่งสเปคของแต่ละรุ่นแบบละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ใต้คลิปนี้ก็แล้วกันนะครับ หาซื้อได้ที่ไหนครับ Microsoft Surface Book สาม เนี่ยก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้าน BaNANA ทุกสาขาเลยครับ หรือถ้าใครไม่อยากออกจากบ้านเนี่ยก็ช็อปออนไลน์กันได้เลยสบายๆที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ็น เอ็น ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช หรือถ้าใครมีแอปช็อปออนไลน์ยอดนิยมอย่าง Lazada และ Shopee นะครับก็สามารถที่จะช็อปผ่านร้าน BaNANA ใน Lazada และ Shopee ได้เหมือนกัน สะดวกช่องทางไหนเนี่ยก็ช็อปช่องทางนั้นเลยครับไม่ว่ากันแต่ต้องฟังดีๆนะครับตอนนี้ใครที่ซื้อ Microsoft Surface Book สาม กับทาง BaNANA ตอนนี้ไม่ว่าช่องทางไหนก็ตามหน้าร้านหรือออนไลน์แถมฟรีไปเลย Surface Pen ไปก่อนเลย หนึ่ง ตัว ไปใช้สำหรับงานขีดขีดเขียนและออกแบบ และยังไม่หมดยังแถม Microsoft สามหกห้า Family ไปให้ใช้งานกันฟรีๆเลย หนึ่ง ปี โอ้โหเรียกได้ว่าพร้อมทำงานเต็มที่ครับซื้อกับ BaNANA เนี่ยสุดท้ายนี้ครับหากถามผมว่า Microsoft Surface Book สาม ตัวนี้นะเหมาะกับใคร อย่างแรกเลยผมก็ต้องบอกว่ามันเหมาะกับคนที่ชอบใช้งานระบบปฏิบัติการ Windows รวมถึงคนที่อยากได้อุปกรณ์ที่ทำงานครอบคลุม ไม่ว่าจะเป็นการทำงานทั่วไปการทำงานหนักๆออกแบบกราฟิกตัดต่อวิดีโอ รวมถึงเรื่อง Entertainment ด้วยครับวาดรูปเล่นดูหนังฟังเพลงก็ทำได้หมดเอาละครับร้อยล้านวิวคลิปนี้ครับก็หมดเวลาลงแล้วนะครับก่อนจะจากกันนะครับฝากช่องทางติดต่อกันสักนิดนึงไม่ว่าจะเป็น YouTube BaNANA Channel BaNANA ไอ จี ครับและ แอท BaNANA และล่าสุดเรามี TikTok แล้วด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้ follow ช่องทางไหนเนี่ยตามไปกดกันด้วยนะครับส่วนใครที่อยากให้เราเอาสินค้าในร้าน BaNANA ชิ้นไหนเนี่ยมาพรีวิวพูดคุยกันเนี่ยสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้ครับและสำหรับคลิปนี้นะครับผมแม็กซี่ไอทีกูรูคงต้องขอลากันไปแล้วนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ